เอาไปซื้อเอานะฮะ งวดนี้ฮะสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่ธรรมดา ลูกพี่เพื่อนกู นั่งแท็กซี่มาสวัสดี
คือเราเราเห็นเขาแล้วเราก็มา
ใช่ใช่แต่คนเนี้ยสอน
น้อยกลับมานานแล้วเหรอน้อย
สอนพี่น้อยนี่สอนผมเอาไปกิโอเลยพี่น้อยนิ้วสั้นๆสมัยก่อนไปกิโอนี่ หายห่วง
ไม่สอนตอนไหนวะตอนตอนสมัยก่อนกระสู้บอกว่าที่เราเจอกัน
อยู่จันทบุรีผมรู้จักพี่น้อยมาสามสิบสามปีแล้ว
จันทบุรีเลยเหรอ
อาจารย์ผมพี่
โอ้
ไม่มีผมไม่มีพี่น้อยไม่มีผมอ่ะ
น้อยจันทบุรีเหรอตั้งแต่สมัย
พี่แจมด้วยนะแจมด้วยนะ ได้เอาละงานนี้ พี่โอมาแล้วไปไหนก็ไม่รู้เจอไปช็อป อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในเหรอ
บอกร้อนพี่
ยอด
เลิกงาน เขาเลิกงาน เล่นที่ไหนมาเปล่าพี่ไม่ได้เลิกพี่ก็มาเพิ่งมาเลยเหรอครับเพิ่งมา
ทางเช็คเลยพี่นานมากแล้วนะ